สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกน้อยกันอีกแล้วนะ ซึ่งใน map นี้นะคะ เราสองคนก็ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะ ก่อนอื่นต้องมาแต่งตัวกันก่อน ซึ่งใน map เนี้ยเขาก็จะมีชุด costume ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะ เราก็จะลองมาแต่งตัวให้กับตัวของคุณแม่กันนะคะ โอเค อันนี้เราก็ใส่เสื้อผ้าหน้าผมหมวกกันเรียบร้อยนะ แล้วก็เข้าไปใน
อุ้ย
map
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้เด็กคนนี้คุ้นๆนะเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋า รักหนูหน่อยรักหนูหน่อยหนูอยากได้ความรักว้า
โอเอโอเอ
เอาเฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวแม่ปาหนูทำไมเนี่ย
เฮ้ยตดลูก
แม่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 
อันนี้คือการกล่อมเด็กแบบใหม่นะ
คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งเราเจ็บจุงเบย
ใช่แล้ว เราจะเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งนะวันเนี้ย
โอ้หนูหิว
หิวแล้วเหรอ
กินอะไรดีอะแม่จ๋าวันเนี้ยเดี๋ย
เดี๋ยวค่อยกิน
ว
เรามาซ้อมซูโม่กิ๊กกันก่อน
หงายเงือบเลยหนูไม่อยากเล่นซูโม่แล้วแม่
เราอยากเล่นอะไรลูก อยากเล่นวาดรูปหรือเปล่า
เล่นวาดรูปเล่นวาดรูป
วาดรูปเหรอ เดี๋ยวกันนะ
เอาเฮ้ยแม่จ๋าตรงนี้มันไม่ใช่ที่เรียนวาดรูปมันเรียนตัวอักษร A B C ไม่เอา
แต่แม่วาดรูปไม่ค่อยเป็นนะลูก
หนูไม่อยากเรียน A B C
ถ้าหนูอยากเรียนอะไรล่ะลูก
หนูจะเรียนวาดรูปนี่ไปดีกว่า
เห็นวาดรูปเหรอ
นี่ไงหนูจะวาดรูปนี้ให้แม่นะ
วาดเป็นเหรอเราน่ะ ไหนดูดิ นี่มันเอาหน้าทิ่มกระดาษไม่ใช่เหรอลูก
รูปอุนจิ นี่ในน้ำลายยืดใส่กระดาษเลย
เดี๋ยวกัน อันนั้นยังไม่มีรูปเป็นร่างออกมาเลยให้มันวาดกระดาษเปล่านี่มานี่เรามาเล่นลูกบอลกันดีกว่า
โอ้ยดีจังเลยโอ้ยน่าเล่นจังว้า เดี๋ยวแม่จ๋าทำอะไรหนูเนี่ย
ชอบเล่นด้วยความรุนแรง
โอ้ยหนูอยากเล่นลูกบอลน่ะโอ้ไม่ต้องเสิร์ฟเป็นก็ได้ไงโอ้ยลูกบอลจ๋า
เป็นเด็กคงก็ต้องเล่นรุนแรงแบบเนี้ยนะ
โอ้ยลูกบอลลูกบอลลูกบอลโอ้ยสนุกจุงเบยเย้ยาฮ
ทีนี้มาทางนี้ทางนี้
ู
เดี๋ยวแม่จะพาไปกินนมนะ
แม่จ๋าหนูหิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูหิวจุง
หิวนมเหรอ เดี๋ยวแม่ชงนมให้กินนะลูกนะ
หนูหิวมีอะไรกินมั่งอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะมันชงยังไงล่ะเนี่ย
ที่บนสเต็กมีเปล่า
อ๋อ ไม่มีลูก มีอยู่รสเดียวลูก
เอาเฮ้ย
นมจากเต้าลูก
เอามาไม่กิน
เรามีฟาร์ม
นี่ว่าซีดีแหลกไม่กิน
ไม่ใช่ซีรีแลกลูกมันคือนมนะลูกนะ
โอ้
นมผงที่เขาชงไงลูก
กลิ่นมันแปลกๆอะแม่มันหมดอายุยังไง
อ๋อ มันเป็นนมเปรี้ยวลูก อ่ะดูดซะดูดซะ
อีไม่เอา นนไม่อยากกิน
ฮาน่ากินหน่อยน่า
โอ้ อย่าเล่งมาทางนี้
นั่นแหละนั่นแหละกินเข้าไป เป็นไงเป็นไงอิ่มแล้วใช่ไหม
ว้าว ก็งั้นๆนะแม่แต่ก็อร่อยดีนะ
ท่าทางดูร่าเริงแล้วนะแสดงว่าอิ่มแล้ว แต่ว่าได้เวลาอาหารเสริมแล้วต้องกินซีรีแลกนะลูกนี่ไงซีรีแลก
โอ้ยหนูยังไม่อยากกิน เอาสิดีแหลกมาเอา
baby food
อีเออ
นี่กินเข้าไป อะอ้ำอะอ้ำ
ไม่ใหญ่เลยแม่
กินหน่อยนะ
อ๋ออย่าไม่กินว้า
กินหน่อยนี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ป้อนรุนแรงจุงเบย
พอรุนแรงเหรอลูกเดี๋ยวแม่จะเบามือนะลูกนะ
อ๋อหนูอิ่มแม่หนูกินเองได้อย่าทำอย่างนั้นว้า
เดี๋ยวแม่เล็ง ไม่ค่อยถูกเลยลูก
โอ้โอ้โอ้ย
นั่นไงอิ่มแล้วใช่ไหมแม่บอกแล้วว่าฝีมือการทำอาหารของแม่เนี่ยสุดยอดไปเลย
อ๋อแม่อิ่มจนแทบออกจมูกแล้วเนี่ย
อยากเข้าห้องน้ำไหมจ๊ะ
แม่หนูปวดเอื้อ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อยากเอื้ออ่ะ
อ๋อนี่โถนี้ว่างอยู่พอดีเลยลูก
พรว
เอาเลยลูกเต็มที่เลยลูกระเบิดส้วม
ดโอ้ ย สบายจุงโอ้ยโล่งเลย
อย่าระเบิดส้วมนะลูกนะ
นี่เนี่ยป้ายหน้าเลย
เดี๋ยวแม่จะพาไปล้างก้นนะลูกแล้วก็อาบน้ำนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูก้นเปื้อน
อาบน้ำหน่อยนะตัวมอมแมมมากเลยลูกเดี๋ยวแม่จะใช้ฟองน้ำถูตัวให้นะ
หนูก้นเปื้อน โอ้เดี๋ยว ล้างก้นหนูสิแม่ไม่ใช่เอาก้นมาล้างหน้าเดี๋ยวกันโอ้ย
เขาเรียกว่าขัดขี้ไคลูกขัดขี้ไค
เข้าปากเข้าจมูกหมดแล้ว
ขัดขัดถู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 ขัดขัด
แม่ล้างก้นแม่แม่แม
อันนี้คนนะไม่ใช่จาน
่
<laughs> ล้างซักก็สะอาดเลย
โอ้โหหมดจดเลยทีเดียว
โอ้ยตัวหอมฉุยเลย
โอ้ยหนูง่วงนอนจุง
ตัวสะอาดแล้วปาดแป้งหอมๆแล้วก็ต้องนี่เลยไปนอนพักกันนะลูก
หาเตียงเหรอโอ้ยน่านอนจังเอาเฮ้ยว้า
ได้เวลาเก้งเค้งแล้ว
อ๋อแม่ชนก็ไม่ลงเตียงโอ้ยหัวหนูนอนเนี่ย
เฮ้อล้อเล่นล้อเล่นโออีโออีล้อเล่นนะล้อเล่นเดี๋ยวแม่จะกล่อมนะเอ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ
เอเอ
สบายจุงอ๋อเอาอีกเอาอีก
โออีโอ อี
เอาแกว่งอีกแกว่งอีก
จะหลับหรือยังเมาหรือยัง
สบายจุง
ใกล้จะเมาหรือยัง
ดีจุงเบ ย
นี่เมื่อยแขนมากเลย
โอ้แม่อย่าแกว่งเยอะโอ้ยหน้าเริ่มจะมืด
<laughs> อุ๊ยหลับปุ๋ยแล้ว
สบายจุงหนาวจุงแม่
อ่ะห่มผ้าห่มลูก <laughs>
อ๋อแม่หายใจไม่ออกอ๋อ
อ้าวแล้วลูก
จะฆาตกรรมกันหรือไงเนี่ยโอ้ยเอาผ้าไปจากหน้าหนู
เอาแม่ก็นึกว่าหนูหนาว เอามันเอาออกไม่ได้อะลูกต้องรอให้หมดเวลาก่อนนะ
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยแม่เลี้ยงลูกเป็นปะเนี่ย
นี่เช้าแล้วนะเราออกไปวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่นกันดีกว่า
โอ้ย น่าเล่นจุงเลย
น่ารักไหมล่ะดูส
ฟาร์มลูกบอลเนอะเดี๋ยวว้า
ิ ฟิว
ว หนูไม่ใช่ลูกบาสนะแม่
เอาตัดลูก
โอ้โหโยนก็ไม่ลงห่วง
แม่ไม่ได้ตั้งใจจะเจตนาลูกเอาไม่ใช่
เฮ้ย นั่นมันสไลเดอร์นี่นา
เล่นทรายก่อนมาก่อปราสาททรายก่อนมา
ไม่เอาหนูกำลังตัวสะอาดน่ะ
หาหน้าเล่นหน่อยส
โอ้โหสายเลอะเข้าตาไปหมดแล้วเนี่ยข้าไม่ชอบทราย
ิ เขาบอกว่ายิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์นะลูก
หนูจะเอาป้ายหน้าแม่ใครดู
มาแล้วมาแล้ว
ว้าว
เล่นสไลเดอร์กันดีกว่า
เฮ้ย มาแข่งกันว่าสไลเดอร์ใครอยู่ข้างล่างก่อนโอ้โหโอ้โหเบรกไม่อยู่โอ้โอ้
เอาหน้าทิ่มไปแล้ว โอ้โห
โอ้ยมันรุนแรงเนี่ยคุณแม่
สไลเดอร์ไปเร็วมากเลยอ่ะสไลเดอร์นี้ใช้ได้เลยนะ
ว้าว หนุกจังเลยอยากเล่นอีกอ่ะ
ปะ เราไปเล่นสไลเดอร์อีกรอบแล้วกันเนาะ
เอาอีกเอาอีกอันหนูชอบ
เอาขึ้นตรงนี้แล้วกัน เราจะลงพร้อมๆกันเลยดีมาก
เอาไม่เอาหนูไปคนเดียวดีกว่าไปแล้วนะเบล
ไปแล้วลูกฟิว <laughs> ไปด้วยโอ้หน้าทิ่ม
โอ้หอกคอมเมนตีลังกาเลยทีเดียว
เราไปเล่นชิงช้ากันดีกว่าเราไปล้อชิงช้ากันดีกว่า
ว้าว เอาสูงสูงนะแม่เย้ยาฮูเอาสูงสูงอีก
วู้ฮู้ เอาน้องแมวเหมียว
เอาสูงสูง
น้องแมวเหมียวก็เล่นชิงช้าได้เหรอ
เฮ้ยทำไมท่าแม่เป็นอย่างนั้นว้า โอ้โห
เดี๋ยวก่อนมันยังสูงไม่พอ
แม่ ว้าว้าว้า
อ๋อไม่เป็นไรนะ
หัวหนูโนแล้ว
เราไปเล่นม้าหมุนกันดีกว่านี่เลยลูกเล่นม้าหมุนกันนะเพิ่มความเวียนหัว
โอ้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 มาเอามาเอาโอ้อาหารเที่ยงมันจะรียุทออกมาแล้วโอ้แย่แล้วโอ้เมาเมาโอ้ตาลาย
เดี๋ยวก็เราไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนี้มีฮอทดอกให้กินด้วยนะนั่งพักแป๊บนะลูกนะ
ฮะ ไหนอะหนูอยากกินจังเลยอะฮอทดอกอะ
แม่เหนื่อยมากเลยลูก เป็นการเลี้ยงลูกที่เหนื่อยมากนี่ไงฮอทดอก
ลูกอาหารที่จะเหนื่อย
โอ้
<laughs> ไม่ใช่แม่เหนื่อย
ฮอทดอกตายแล้ว
ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ
ลูกฉันกลายเป็นฮอทดอกไปแล้ว
เดี๋ยว แม่หนูไปปิ้งไม่ได้นะ
ทำไมเด็กทารกกลายเป็นฮอทดอกไปได้ล่ะ
มีมัสตาร์ดด้วย มัสตาร์ดมันจะเข้าปากหนูแล้วเนี่ย
พร้อมกินเลยล่ะ <laughs> อุ้ยพอดีเลยกำลังหิวอยู่พอดีเลยมีไอติมให้กินไหมอ่ะ
แต่ชุดนี้มันกินไม่ได้เดี๋ยวก่อนแม่อย่าทำอย่างนั้น
หากินนมก่อนลูกได้เวลากินนมแล้ว
เดี๋ยวก่อนหยุดหยุดกันนะ
ต้องกินนมทุก2 ชั่วโมงนะลูกนะ
ว้า ว้ามาเอาโอ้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 
ดูดไปเยอะๆดูดไปเยอะๆ
ปั้นดีๆแม่ปั้นดีๆ บูม
อิ่มไหมลูกอร่อยไหม
ไอ้ใหญ่จุงเบย
นี่น่ารักจังเลยเด็กคนนี้
แต่ชุดมันร้อนไปหน่อยนะแม่
แต่ว่าน่ากินมากกว่านะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะเราสามารถแปลงร่างเป็นแมวไว้ด้วยนะคะในแบบนี้ตอนนี้เราก็แปลงร่างกายร่างเป็นแมวเหมียวแล้วก็เดี๋ยวเราไป survey เดินเล่นดูกันนะแต่เจ้าเด็กน้อยคนนั้นหายไปไหนนะเมื่อกี้ยังเห็นเดินอยู่แถวนี้อยู่เลยนี่นาเราเข้าไปดูก่อนดิเหมียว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 อยู่ไหนเนี่ยเหมียวเหมียว
ฮิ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 แม่ไม่อยู่หนูล่าเลยหนูจะทำลายข้าวของให้หมดทั้งห้องเลยฮ่าฮ่า
เจ้าเด็กน้อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาหนูไปหนูกำลังเล่นของเล่นอยู่เลย
เจ้าเด็กน้อย
เฮ้ย
กำลังเล่นไก่โฮกอยู่เหรอ
แบ็กกี้เหรอเฮ้ยแบ็กกี้ตัวเบลเลอร์เลยเออแบ็กกี้หน้าคุ้นๆนะ ทำไมแบ็กกี้มีชื่อบนหัวด้วยอ่ะ
<laughs> หน้าเหมือนกันปะล่ะ เหมือนกันทั้งสองคนเลยนะ
โอ้ยนี่มันแมวคู่แฝดนี่นา
ใช่ฉันคือคู่แฝด
นี่นี่นี่ จะแบ็กกี้น้อยมาสิเดี๋ยวฉันจะมีไก่โฮกนะ
นั่นมันไก่โฮกนี่นะ
เล่นไก่โฮกเปล่าเนี่ยบีปีปีปีกระตากระตากระตา
ไม่เอาอ่ะ ที่บ้านมีเยอะแล้วไก่โฮกเนี่ยอยากได้อย่างอื่นโฮกมากกว่าหาแล้วทางนี้
อยากกินเปล่าหิวอ่ะดี
เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นนะ
มากินกับพี่เคนหน่อยเปล่า
จะไปไหนอ่ะ ไม่อาบน้ำนะแมวเป็นโรคกลัวน้ำ
ตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
พาไปไหนอ่ะ
นี่เลยเดี๋ยวจะพาไปดูที่ดีๆนะ
เหมียวเหมียวหิวแล้วเหรอเหมียวเหมียว
นี่มัชเมลโล
น้ำลำไยเหรอเหมือนน้ำลำไยเลย
่ อร่อยจุงมือโอ้โอ้โอ้น้ำเข้าตาน้ำเข้าตาโอ้โหดูดแรงไว้หน่อยโอ้โห
เอาน้ำเข้าตาไปล้างตาก่อนไหม
โอ้ยแสบตาจุงเบยนี่มันน้ำอะไรกันแน่เนี่ย
เหมียวเหมียว มันน้ำลำไยไงล่ะเหมียวเหมียว
โอ้ไม่กินเหล้าน่ากลัวจุงเบย
ทำไมกินแล้วเหรอเราไปกินฮอทดอกกันดีมาก
มากินนี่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 
แต่เรากินไม่ได้ต้องให้ผู้ใหญ่หยิบให้นะ
เจ้าแบ็กกี้ตามมาสิเดี๋ยวฉันจะพานายไปดูบ้านใหม่นะตามมาทางนี้ตามมาทางนี้
อ๋อบ้านของแมวเหมียวเหรอ
นี่ไงหมู่บ้านแมวน้อยอยากอยู่หลังไหนอ่ะนี่ไงมีตั้งหลายหลังแม่
อ๋อนี่ฉันเหมาไว้หมดแล้ว
นี่ มีบุฟเฟ่ต์นะโอ้โห
ซื้อไว้หมดแล้ว
นี่แกใจจะอยู่คนเดียวหมดทุกหลังเลยเหรอ
มีทั้งอาหารเปียกแมวแล้วก็มีทั้งน้ำด้วยนะ
มีบุฟเฟ่ต์รอยัลคานินไม่จำกัดด้วยนะ
ใช่เขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ย อยู่ดีกินดีนะเนอร์เซอรี่ที่เนี่ย daycare ที่เนี่ย โอ้โห เขาบอกว่าคลินิกที่เนี่ยดีสุดๆไปเลย
เป็นไงสบายแล้วสิเนี่ยโอ้ยอันหนมอร่อยจุงเบยโอกินจนพุงออกเลย <laughs>
นี่ไงบ้านหลังนี้แหละฉันจองไว้แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยกินด้วยด
กินจนพุงป่องเลยไม่แบ่งหรอก
ี แปลงร่างเป็นเด็กบ้างแล้วกัน ตอนนี้เราก็เป็นเด็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปขอกินช็อกโกแลตดีกว่าช็อกโกแลตอยู่ตรงไหนเหรอ
นี่ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้นี่ช็อกโกแลตอยู่ทางนี้
ทางนี้เหรออ๋อน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่ไง โอ้โห น่ากินจังเลย
อ๋อ นี่มัน dark chocolate หรือเปล่าอ้าวปล่อยหนูไปนะ หนูอยากกินช็อกโกแลตนะ
นี่มาแอบกินช็อกโกแลตกันดีกว่านี่กินให้พุงพุ้ยไปเลย
เราไปกินข้างนอกกันดีกว่า ไหนกินดิพี่เคนกินดิ
นี่โมเดลโลรัชเชอร์แบบแผ่นเลยนะ
มันคือ dark chocolate ต่างหากเล่า
ซับเบอร์อย่าบอกใคร
ถ้าลองกินดิโหกินแล้วพุงกลางเลย
อุ้ย อร่อยจุงเบยโอ้ดูพุงสิ
พุงป่องเลย
บอกแล้วว่าอยากกินเยอะโอ้โห
มันไม่ได้ไขมัน0%เหรอ
โอ้โหมันจะ0%อะไรละหวานขนาดนี้
ก็มันเป็น dark chocolate ไม่ใช่เหรอ
คุณหมอฟันเตรียมโทรเรียกเลยเนี่ย
ถ้าเราต้องรีบไปแปรงฟันกันแล้วล่ะ
งั้นพี่เคนขอกินให้พุงกลางก่อนนะ
โอ้โหพี่เคนงั้นกินไปคนเดียวเลย <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกแล้วก็แปลงร่างเป็นเด็กน้อยใน map daycare ไปแค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ map เลี้ยงลูกน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งนี่นะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย